แล้ววันนี้ก็มีเรื่องดราม่าอีกใช่ไหม
ผมเท้าความก่อนสำหรับคนที่ไม่ดู
อ่า ไม่เดี๋ยวก็เราก็ติดต่อคุณดัสกรด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เราก็
เดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีคนที่ทั้งในคอมเมนต์เนี่ย
อืม
ก็มีทั้งเขาจะจัดตัวอะไรก็เรื่องของเขาก
อืมอืมั
บอีกคอมเมนต์นึงบอกว่าอยากดังบ้าง
อืม
ดัสกร ยังอยากมีชื่อเสียงอยู่
อืม
อันนี้ผมพูดไม่ได้เพราะว่าผมเป็นเพื่อนเมียเขาหรือว่าผมรู้จักกับเขาส่วนตัวนะแต่ผมพูดในเชิงของความที่การจัดตัวนักฟุตบอลหนึ่งครั้งเนี่ยอย่างเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยผมก็จัดกับชุ
อ้าวเหรอ อืม อืม อืม
มันก็มีคนที่ทั้งติดและไม่ติดบางคนอาจจะชอบอย่างผมเนี้ยผมไม่ทีมผมไม่มุ้ยไม่ติดนะ
อืม อ่า
ทีมผมเป็นพี่ตุ๊กกับพี่โก้เพราะว่าผมทันดู
อ๋อ
นึกออกไหม
มันก็แล้วแต่ยุคแต่ละช่วงแต่ละ
มันแล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนเขาก็
แต่ละนั้น
ต้องมุ้ยบางคนก็ต้องเจอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกถูกมันก็แล้วแต่
อ่ะมันแล้วแต่ใครแล้วแต่มันแล้วแต่ใครแล้วแต่สไตล์มันแต่ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้เท้าความนิดนึง
แล้วแต่แล้วแต่ อืมอืม ครับ
เอารูปที่เขาจัดทีมให้ดูได้ไหม ขอรูปที่เขาจัดทีมให้ดูก่อน
อืมนี่ไง
จริงๆมันเป็นปรากฏว่าไอ้ทีมที่จัดเนี่ยมันมี11คนที่ดัสกรเนี่ยเล่นด้วยกันหมด
อ๋ออ่าอ่า
ทีเนี้ยมันมีข้อสงสัยมีคนทั้งตั้งคำถามก็คืออันหนึ่งนะ
ครับ
ธีราทรเนี่ยรู้สึกว่าดัสกรจะทันแป๊บเดียวครึ่งเล็ก
อ๋ออ่าอ่า
แล้วก็อุ้มก็ย้ายไปอุ้มย้ายมาดัสกรก็ย้ายไป
อืม อืม
ทำไมถึงเลือกธีราทรนะไม่เลือกชนาธิปอะไรเงี้ยเพราะว่าชนาธิปอยู่ตั้งแต่เลกแรก
อ๋อ ครับ
ปรากฏว่า ในมุมมองผมอ่ะผมก็มองว่าดัสกรเขาเล่นกับธีราทรตั้งแต่ทีมชาติด้วย
อืม อืมแต่ไหนแต่ไรอ่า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 รู้มือกันนะ
นึกออกไหมนึกออกไหม รู้มือกันเขาก็มองว่ามันย้ายมาแล้วปั๊บหนึ่งอุ้มก็รู้มืออยู่แล้วก็น่าจะเป็นแบ็กซ้ายที่ที่สุดของเมืองทอง
อืมอืม อืมอืม ครับ
คือในมุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเขาอาจจะเป็นในตำแหน่งแบ็กซ้ายกับตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำเนี่ย
อ่า อืม อืม
วิธีการมันไม่เหมือนกันในยุคที่ธีราทรเนี่ย10
อืม
ปีหลังเนี่ยตั้งแต่ไฟฟ้าจน
อืม
ถึงโยโกฮาม่าตอนนี้ไม่มีใคร เป็นเบอร์หนึ่งเป็นมาแทนเขาอะ
อืม
ไม่มีใครมาเบียดตำแหน่งแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยได้อะ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เขาขึ้นมาเล่นกับการไฟฟ้าติดทีมชาติแล้วนะ
ครับ
จนมาถึงตอนนี้แต่ในขณะที่หน้าตัวต่ำเนี่ย ตำแหน่งของเจชนาธิปเนี่ยปรากฏว่าเขาไปเลือกมาริโอยูรอฟสกี้
อืม
ซึ่ง คุณต้องไปย้อนดูก่อนว่าตอนนี้ยูรอฟสกี้อยู่กับเมืองทอง5 ปีอะ
อืม
ทำอะไรไว้บ้าง
อืม
คือ มันเทพมากอะถ้าคนที่ติดตามนะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างดัสกรนะ
อืม
ด้วยตำแหน่งเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ ปีกขวาเนี่ยเป็นธีรเทพก็ไม่แปลกก็สนิทกัน
อืมอืมอืม
ซ้ายเป็นคลีตัน
อืม
ก็ไม่แปลกก็คลีตันก็ยิงกระจุยให้กับเมืองทองเหมือนกันทีนี้เนี่ย
อืม อืม
พอมันมาขมวดแล้วเนี่ยมันดันไปโดนเตะตาเจโบทรอย ซึ่งเจโบทอยเขาก็เจอมาริโออยู่หน่อยนึง
อ่า
ไปเตะตาเจโบทอยเจโบทอยก็ทวีต
อืม
พิมพ์ในอินสตาแกรม
อืม
ด่าเลยก็เชิงด่าแหละเขาบอกโอ้โหถ้าไม่เลือกเจก็โง่มากแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
คนก็เอาไปขยี้เลยคือจริงๆอ่ะ
อ่า
เจโบกับดัสกร กับเจชนาทิพย์นี่ไม่มีใครอยู่เมืองทองกันสักคน
อยู่ดิเขามาอยู่ไง
ใคร
ก็เจโบทอยก็เล่น
ไม่ใช่หมายถึงตอนนี้
อ๋อ
แต่มาเป็นประเด็นตอนนี้ไงซึ่งทุกคนไอ้รวมไปถึงไอ้คนที่ตั้งกระทู้ถามอย่างยูรอฟกี้ ไม่มีใครเอายูรอฟกี้จะอยู่เพราะว่าเป็นสตาฟโค้ช
อ่าอ่าอ่า
แต่คนอื่นนี่ไม่อยู่แล้วนะพอไม่อยู่เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นตรงที่
อ่า
ผมไม่รู้ว่าไอ้มีปัญหาอะไรกันเนี่ยเจโบกับดัสกรเนี่ยผมไม่รู้จริงว่ามีปัญหาอะไรกันเราตัดเรื่องนี้ออกไปแต่การวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งคนเนี่ยมันทำให้เกิดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นได้
อืม อืม อืม
ถามว่าพี่นงถามพี่นงว่าที่พี่นงไม่เลือก สุเมธอัครพงศ์มาติดทีมยอดเยี่ยมของพี่นงพี่นงจะผิดไหม
อืม อืมอ่าอ่า
ก็ไม่ผิด มันแล้วแต่ฉันแต่พี่สุเมธเขาเป็นคนบ้านเดียวกับฉันฉันก็อาจจะเลือกก็ได้
แล้วแต่ฉันเออแล้ว อ่าอ่าเออครับ
อะไรประมาณนั้น
อันนี้ผมว่าถ้าพูดดีๆมันเป็นเรื่องสีสันเรื่องของการนะ
คือผมว่าไอ้มาริโอลงก็คงจะสีสันแหละ
แต่ว่าคน เออแต่ว่ามันไป
ไอ้ดัสกรก็คงจะสีสันนั่นแหละ
แต่ว่าไปสะดุด
อ่ะเรื่องวันนั้นจบไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นของเมื่อวานกับเมื่อวันซืน
อ่า อ่า
เรื่องวันนี้มันคือเมื่อวานเนี่ยดัสกร
มี มีอีก
มันมี YouTube Channel หนึ่ง
อ่า
ผมก็ไม่อยากพูดชื่อเดี๋ยวจะไปโปรโมทช่วยช่องเขาก็มีผู้ติดตามเนี่ยแสนกว่าคน
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาอย่าไป ไม่ช่วยอ่าอ่าอ่า อืม
ก็ไปทำคลิป เชิงนี้แหละ
อืม
วิจารณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
พูดเหมือนรู้อันดับแรกพูดเหมือนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
โพสต์หัวแบบเป็นแบบ clickbait อ่ะเป็นแบบอารมณ์แบบว่าหลอกให้คนเข้าไปคลิกฟังอ่ะ
อืมอืม อืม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 
จริงๆเนื้อไม่ได้มีอะไรแต่ในนั้นนะที่ฟังเนี่ย พูดประมาณว่าเจโบกับดัสกรมีปัญหากัน
อ๋อ
หนึ่งนะสองคือ ดัสกรเนี่ยเป็นขาใหญ่ของเมืองทองตอนนั้น
อ๋อ
สองนะ
อืม
สามแล้วเนี่ยก็คือจัดตัวเนี่ยไปเล่นทีมชาติชุด U60
<laughs>
คืออันนี้มันคือเมืองทอง
แกดูการ
ในจินตนาการนะเว้ยไม่ได้เอามาแข่งจริง <laughs> นึกออกว่า
อืมแล้วก็เลยกลายเป็นปัญหา
คือแต่ละคนเนี่ยไอ้ที่เลือกมาเนี่ยปีนี้อุ้มกับตอง30นะ
อืม แล้วนี้เอาเป็นว่าสรุปไปตรงนั้นทีนี้ต้องคุยกัน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่จบ
โต้กันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติคุณพูดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าคุณมาออกตัวคุณมาอะไรซึ่งแฟนรายการก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย
มันมีเดี๋ยวขอพูดข้อสุดท้ายก่อน
อ่าอ่า
ขอพูดสุดท้ายก่อนก็คือจัดโตอวยเพื่อน
อ่า
จัดโตอวยเพื่อน
อ่าก็ไม่รู้อ่า
คือที่เลือกมาในเพื่อนตัวเองหมดแต่เดี๋ยว
อ่า ทางจากเขา
ถามดัสกรเลยฟัง
ทางจากเขาคือ
ดัสกรเลย
เราพูดไม่ได้เราพูดตอนนี้ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกใครโน่นใครนี่เขาไปแจ้งความมันก็ต้องมีเหตุและผลในตัวของเขา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
คุณก็ต้องมาพูดเองว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ผมทำขึ้นมาเพราะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะ ใช่ใช่
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้ต้อง
นี่ก็ติดต่อเขาอยู่
อ่า แต่กี้ผมเรื่องคุณช่วงที่เราคุยอยู่เรื่องคุณติดต่อแล้วมัน
ยังมันไม่มีทีมงานทีมงานก็ผมเอง
ไม่ใช่ คุณเดี๋ยวจริงๆเรื่องทั้งหมดอะฟังจากเขาเลยทีเดียวว่าเขาจะมาพูดว่ายังไงเพราะว่า
อันนี้เล่าให้ฟังอ่ะสวัสดีครับดัสกร
ว่าเราเลย
สวัสดีครับพี่โด
อันนี้ผมอยู่กับพี่นงนะ
เชิญเลยเชิญเลย
ก็คุณเอาเรื่องประเด็นดราม่ากับเจโบไม่เอาแล้วเอาประเด็นวันนี้เลย
<laughs> อะไรมันคือเกิดอะไรขึ้น
คุณไปแจ้งความเนี่ยต้องการอะไรบ้างดีกว่า
จริงๆก็ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะว่าเรื่องกับที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมานานมากแล้วพี่
อืม ครับ
จริงๆก็แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันทำเกินไปสำหรับผมที่จะยอมรับได้อะไรเงี้ยมันเป็นการพูดส่อเสียดหรือว่าพูดแบบ
อืม
มันหลายๆอย่างที่เราแบบไม่เคยตอบโต้มานานแล้วอะไรเงี้ยพี่แต่ว่าอันนี้คือเราได้ยินแล้วก็หลายๆอย่างมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
มันเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ไปแจ้งความไว้ประมาณนี้พี่
คือแจ้งความเนี่ยเหมือนแบบว่าไม่พยายามให้เขาแบบไม่ทำกับเราอีกอย่างนี้ถูกไหม
คือมันก็มีหลายๆอย่างที่ก็อาจจะใช่ด้วยแล้วก็มีหลายๆประเด็นครับที่แบบมันอาจจะต่อยอดไปจากนี้แต่ก็คือผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้เรื่องส่วนกฎหมายเป็นเรื่องของตำรวจและก็ทนายที่เขาจัดการเรื่องนี้ไปนะครับผมให้ทนายเป็นคนประสานงานกับตำรวจนะครับถ้ามีแบบอะไรที่มันมากกว่านี้
อืม ครับครับ ครับ
ก็สามารถที่จะทำอะไรให้มันมากกว่านี้ได้ประมาณนี้
เออผมถามความรู้สึกตอนฟังอ่ะมันคงจะแบบ ยินคงแย่นะเพราะว่าผมฟังแล้วก็รู้สึกแย่เหมือนกัน เออ
คือจริงๆตอนฟังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากพี่คือว่าอาจจะเป็นเสียงวิจารณ์
อ่า
จากแฟนบอลที่แบบสามารถวิจารณ์ได้ทุกอย่างคือเราไม่ได้ว่าอยู่แล้วใครจะวิจารณ์หรือว่าด่าเราในโซเชียลเราก็ไม่ได้เคยแบบอะไรอยู่แล้วแต่คือสิ่งเนี้ย
ครับ
มันเป็นประเด็นที่แบบว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่มันควรจะแบบ
ครับ
เอามาเป็นประเด็นใหญ่
อ่า
สำหรับหลายๆอย่างหลายๆสิ่งแม้กระทั่งเลือกตัวผู้เล่นสำหรับผมเนี่ยผมพูดตลอดจริงๆคือถ้าคนที่ติดตามผมจะบอกตลอดว่า
ครับ
คืออย่างเจชนาธิปกับเบอร์ตี้เนี่ยทำไมถึงไม่ได้อยู่ในทีมที่ผมเลือก
อืม
คือจริงๆผมไม่ได้ว่าเขาสองคนไม่เก่งหรือยังไงแต่คือสองคนได้เก่งอยู่แล้ว
ครับ
แต่คือช่วงเวลาที่ผ่านมาผมเล่นกับเมืองทองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราสร้างประวัติศาสตร์หลายๆอย่างมาด้วยกัน
ครับ
ให้กับสโมสร คือทุกคนเนี่ยก็อยู่กับทีมมาตั้งแต่ ถ้าผมพูดได้เลยก็ตั้งแต่สมัยไข่มุกดำ
อ่าใช่ใช่
ก็จะมีหลายคนที่อยู่มาอย่างเงี้ย
ครับ
คือเรารู้สึกว่าเราเล่นมากับทุกคนมันก็รู้สึกว่ามัน เป็นทีมที่เราแบบอย่างเจชนาธิปเก่งอยู่แล้วคือเราไม่ต้องพูดหรอกว่าเขาเก่งไม่เก่ง เขาไปดับเวทียุโรปหรือว่าเขาไปได้
ครับ
แต่เบอร์ตี้เนี่ยก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาแบบเป็นคนที่เก่งมากทำไมผมถึงไม่เลือกแต่ผมเลือกเฉพาะที่ว่าผมเคยเล่นร่วมได้กับเขา
อืม
ประมาณนั้นผมไม่ได้สื่อว่าเอ้ยทำไมผมไม่เลือกเจหรือว่าเลือกเบอร์ตี้หรือมันไม่ใช่
อืม
คำถามที่มาริโอถามผมเนี่ยคือช่วงระยะ10 ปีหลังที่ผมเล่นมาและ เป็นผู้เล่นที่เรารู้สึกว่า
อืม
สร้างอะไรหลายอย่างให้กับสโมสรมากกว่า
ครับ มุมมองของแต่ละคนเนี่ยอยากจะบอกอะไรเพราะว่ามีแฟนบอลเนี่ยก็มองว่าเอ้ย คุณทำมันก็คืออารมณ์แบบว่าเหมือนแบบร้อนตัวหรือเปล่าเมื่อก่อนโดนด่ายังทนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยกับการที่ต้องเคารพสิ่งที่ต้องวิจารณ์กันอ่ะอันเนี้ยมองยังไง
คือจริงๆผมก็พูดมาตลอดว่าเอ้ยอันไหนที่วิจารณ์แล้วก็พูดได้ผมไม่เคยตอบโต้อยู่แล้ว
อืม
ผมเชื่อว่าผมไม่เคยเอาโซเชียลมาใช้เป็นแรงผลักดันในทุกอย่างในตัวผมไม่ใช่ว่าประชาชนหรือว่าแฟนบอลไม่วิจารณ์ผมได้
ครับ
จะด่าเสียหายผมก็ไม่เคยนั่นอยู่แล้วแต่สิ่งเนี้ย ผมไม่ได้ว่าแฟนบอลที่เข้ามาคอมเมนต์หรืออะไรทั้งสิ้นผมไม่เคยว่า
อืม
แต่สิ่งที่เพจเนี้ยที่นำเสนอเนี่ยผมว่ามันเกินไปนะ
อืม
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมื่อ2 วันที่แล้วมันผ่านมาแล้ว
ครับ
แต่คุณเพิ่งจะเอามาทำ ในวันนี้ในเมื่อคืน ผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันเป็นปัญหาภายในสโมสร มันเป็นเรื่องภายในใครจะว่าใครจะด่าอะไรมันเป็นเรื่องของนักฟุตบอลที่เขาจะสามารถที่จะ
อืม
ชอบหรือไม่ชอบกัน อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่สิ่งที่เพจเนี่ยนำเสนอเนี่ย
อืม อืม
คือต้องการอะไร
เออ
สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดส่อเสียดทำให้ผมเสียหายหรือว่าทำให้ คือเขาเอ่ยชื่อดัสกรบ่อยมาก
<laughs> จริงจริง
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
จริงจริง
บางทีมันก็เกินไปจริงๆนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันทุกคนสามารถ
เออ
ด่าผมไม่ได้ถ้าด่าผมไม่โน่นนี่จริงๆผมยอมรับมาตลอดมาถึงวันเนี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ย ผมอยู่บ้านผมดี นะครับผมอยู่ในช่วง
เออ
โควิดผมออกไปไหนไม่ได้จริงๆผมก็มีเวลาว่างมากกว่านี้นะที่ผม
เออ ครับ
ก็นั่งดูอ่านคอมเมนต์อะไรผมก็นั่งดูหมดที่ผมมีเวลาว่างมาก
ครับ
แล้วผมก็ให้ทนายเขาเป็นคนดูแลอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องของกฎหมายผมพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวมัน
อืม
จะเป็นประเด็นใหญ่มากกว่านี้
ตำรวจเขาว่าไงบ้าง
แล้วก็ผมว่าไม่อยากให้เขาสื่อสารอะไรมากกว่านี้เพราะว่าหนึ่งก็คือสโมสรผมเคยอยู่ด้วย
อืม อืม
และสื่อที่เขาพูดถึงเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าสื่อไหนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผมไม่รู้หรอก
<laughs>
ผมไม่ได้มีประเด็นที่แบบผมไม่ได้เป็นมาเฟียที่แบบขนาดนั้น
เออเออ
จริงๆถ้าผมเป็นมาเฟียผมไม่ต้องมาอยู่ในสถานะแบบนี้ก็ได้ครับ
ครับ
แต่นี่คือผมอยากจะบอกเขาว่าเจ้าของเพจว่าเฮ้ยอะไรจะพูดอะไรผมเชื่อว่าจรรยาบรรณของสื่อที่มันควรจะ ทำเนี่ยผมว่ามันมากกว่านี้ถ้าเป็นพี่ๆนักข่าวผมว่าเขาต้องตรวจสอบหลายๆอย่างก่อนที่เขาจะพูดแต่นี่ผมเชื่อว่าเขาอาจจะยังแบบอยากรักสนุกในการกดไลค์อยากจะกินมาม่าอยู่ผมก็ไม่รู้หรอกนั่นก็เป็นเรื่องของเขา
อืม อืมอืม ตำรวจว่าไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ผมก็จริงๆตำรวจเขาก็ทำเรื่องไว้แล้วก็ทำเดี๋ยวจะมีคนไปเช็คก็เดี๋ยวประมาณวันสองวันผมจะ จะลองไปที่ปอทดูเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาต้นตอตรงนี้มาจากไหนอะไรเงี้ยก็มีหลายๆคนที่แบบเสนอผมให้ผมไปที่โน่น
อ๋อ ครับ
แต่ผมเชื่อว่าอีกวันสองวันผมก็น่าจะไปแต่ตอนนี้ก็ห่วงภรรยาและลูกอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากให้เขาเครียดครับ
เออ ใช่คลอดเมื่อไหร่อะครับภรรยา
คลอดวันที่15ครับ
อุ้ยอาทิตย์หน้าแล้วนี่
อีกไม่กี่วันครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
เออ 4วัน 5วันแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะมาโพสต์เรื่องแบบอะไรอย่างนี้ผมเชื่อว่า
นั่นสิ
ถ้าเพจนี้ฟังอยู่ผมก็อยากให้เขานะรู้สึกว่าเอ้ยออกมาบริจาคเงินช่วยโรงพยาบาลหรือว่าช่วยคนหน่อยไหมว่าเพจนี้คุณสร้างกระแสมาคุณน่าจะเอาเงินตอบแทนจากคน
ครับ
ยอดลงยอดไลค์ที่คุณได้เนี่ยเอามาบริจาคให้โรงพยาบาลหรือว่าให้ประชาชนที่เขาลำบากไหม
อืม อืม เฮ้ยแต่เขาบอกเขาไม่รับสปอนเซอร์นะผมฟังอยู่
ผมว่ามัน เขาไม่รับสปอนเซอร์แต่เขาก็บอกอยากให้กดไลค์กันเยอะๆผมไม่รู้ว่าต้องการอะไรผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณฟังอยู่ก็เอาเงินที่คุณได้มาบริจาคตอบแทนสังคมเขาบ้าง
<laughs> ครับ ครับผม
ไม่ใช่ผมไม่ได้แบบผมไม่ได้ว่านะฮะว่าแฟนบอลที่เข้ามาด่าผมหรือว่าเข้ามาวิเคราะห์วิจารณ์ผม
ครับ
แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณจะเสพข่าวหรือว่าเสพสื่ออะไรผมก็อยากให้คนฟังณช่วงเวลาไหนณคำถามไหนที่เขาถามผม
อืม อืม
คำตอบที่เขาต้องการจากผมคือช่วงไหน
อืม
ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนั่นคือสิ่งที่ผมตอบและผมก็พูดไปแล้วว่าเจชไลกับเฮอร์เบิร์ตคนที่เก่งที่สุดอยู่แล้ว
อืม
ประมาณนั้น
พี่นงมีอะไรจะถามไหม
ไม่มีแล้วครับเรื่องอย่างนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขอบคุณมาก ขอบคุณดัสกรมากครับที่สละเวลานะครับ
พี่นงอีกแล้วเหรอ
พี่นงนี่เลยพี่นงกับตัวเสียมเลย
ผมนั่งฟังคุณอยู่เนี่ยคุณกับผมเรามีหลายเรื่องต้องเคลียร์แต่หลังรายการแล้วกัน
<laughs> ก็ขอ
พี่นงอีกแล้วเหรอพี่นงอีกแล้วเหรอ
ขอให้ภรรยาคุณคลอดโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็ลูกก็แข็งแรง
<laughs> ผู้หญิงผู้ชายนะโก
ขอบคุณครับ
ลูกผู้หญิงผู้ชาย
พอดี15 นี้ข้อที่โรงพยาบาลวิภาวดีครับ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายพี่
โอ
โอ้โห้นักบอลแน่นอน
สบายแล้วนักบอลแน่นอนอ่ะขอบคุณมากครับโก้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับโก้
ได้ครับพี่ยังไงก็ให้เสพกันแบบ
ครับ อ่า
อย่างมีสติแล้วกันพี่
อ่า
ครับ
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ได้ครับพี่ตู่ครับพี่นงครับสวัสดี
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
ครับ
ทั้งสอง
ผม
ครับผม
ครับ